Twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, all the way up. Fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
สวัสดีครับ ใครว่าลุงฟิตกลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้พอดีได้มีโอกาสดู YouTube นะครับ ฝรั่งทดสอบความแข็งแรงโดยใช้ Navy SEAL ของอเมริกานะครับ เป็น Fit Test นะครับ ก็เดี๋ยวเราคิดว่าเออมันสนุกดีก็เลยจะมาลองทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนดู ก็จะมีเริ่มต้นด้วยว่ายน้ำนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ภายใน สิบสองจุดสาม นาที อันนี้คือขั้นต่ำ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้การไปสระว่ายน้ำก็คงจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็เลย skip ตรงนี้ไปนะครับ ก็จะมีวิดพื้น ห้าสิบ ครั้ง ภายใน สอง นาที ซิทอัพ ห้าสิบ ครั้งภายใน สอง นาที ดึงข้อ สิบ ครั้งไม่จำกัดเวลา แล้วก็วิ่งอีก สองจุดสี่ กิโลเมตร สิบจุดสามศูนย์ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง จะผ่านไหมนะครับ โอเคครับ เราจะเริ่มต้น วันนี้เราก็มีโค้ชปาร์คมาอยู่ด้วยนะครับ มาช่วยในเรื่องของการนับคะแนนและดูเวลานะครับ เราจะเริ่มจากวิดพื้น ห้าสิบ ครั้งใน สอง นาทีนะครับ เดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาไว้ โอเค โค้ชปาร์คพร้อมยังครับ
พร้อมครับ เตรียมตัวนะครับ
เดี๋ยวถอดไมค์ออกก่อนนะ โอเค ห้านับถอยหลังเลยครับ
สาม สอง หนึ่งเริ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สาม เดี๋ยวครับสู้ๆสามสิบเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งครับสามเอ็ดสามสอง
สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สี่สิบ ไปเร็วๆครับเร็วๆครับเหลืออีกหนึ่งนาทีสิบห้าวิ สู้ๆสู้ๆสู้ๆสี่เอ็ดสี่สอง สี่สาม สี่สี่ อีกอีกหกครั้งสี่สี่แล้วเร็วๆครับสู้ๆเหลือหนึ่งนาที อีกหนึ่งสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด อีกสามครั้งครับอีกสามครั้งอีกสามครั้งครับ อีกสามครั้งเหลืออีกห้าสิบวิ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบโอเคต่อได้ครับต่อได้
ต่ออีก
โอเค ผ่าน เหลืออีกสี่สิบวิครับ
โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งครับ ต่อไปก็เป็นทดสอบที่ผม หน่อมที่สุดนะครับ นั่นก็คือซิทอัพ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นท้องเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ครั้งนะ เขาบอกว่าให้ ห้าสิบ ครั้งใน สอง นาที โอเค โค้ชปาร์ค เตรียมตัวกดเวลาได้ฮะ
ล่าสุดครับ ไปครั้งนี้ โอเคมาล็อกขาครับ
เตรียมตัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดสู้ๆยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสู้ๆสามสิบไม่ถึง ไม่ถึงสามสิบเหลืออีกหนึ่งที่ อีกที่อีกที่สามสิบไม่ได้สามสิบไม่ได้อีกครั้งเดียวสามสิบ สามสิบอ่ะต่อไหม
ไม่ไหวแล้ว
โอเค
โอเค ผ่านไปสองนะครับ ผ่านหนึ่งไม่ผ่านหนึ่งต่อไปเป็นดึงข้อสิบครั้งไม่จำกัดเวลา นะครับ พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ สาม สองหนึ่งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ครั้ง
ครับตอนนี้ก็มาถึงสนามวิ่งแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้ใช้สถานที่ก็ต้องวิ่งข้างนอกเอานะครับ
ครับ
สองจุดสี่ กิโลเมตรนะครับใน สิบจุดสามศูนย์ นาทีก็คือวิ่งไป หนึ่งจุดสอง กิโลแล้ววิ่งกลับ
ครับ
ถูกไหมนะ ภายใน สิบจุดสามศูนย์ นาทีนะครับไม่แน่ใจว่าจะทำได้เปล่าไม่วิ่งนานมากแล้ว
มาลองดูกันครับ
อ่าโอเคครับ
ครับต่อไปจะเริ่มภารกิจการวิ่งแล้วนะครับเอาครับพร้อมไหมครับ
นับถอยหลังนะครับนับถอยหลังครับ
ห้า สี่ สาม สองไป สู้ๆครับสู้ๆ
หนึ่งจุดสี่หก
จบแล้วนะครับการวิ่งวันนี้ ดูได้จากสีหน้า ครับผมเหนื่อยไหมครับวันนี้การวิ่ง ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับดูจากท่าทางละไหวอยู่ ลุงฟิตหรือเปล่าครับ ใครว่าลุงฟิตครับ ลุงฟิตไหมครับ อาบน้ำมาเหรอครับ
ไม่ผ่าน
วิ่งได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวดูสถิติที่นาฬิกาบอกว่าเท่าไหร่ครับผม
สองจุดสองสามยังไม่ถึง สองจุดสี่ ใช้เวลา
สิบสองนาที
สิบสอง จุดหนึ่ง
ถือว่าภารกิจการวิ่งนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผม มีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มีครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยโคตรเหนื่อยโคตรโคตร
ครั้งหน้าคิดว่าจะผ่านไหมครับ
ไม่น่าผ่าน <laughs> โอเคครับเราก็กลับมาที่ยิมแล้วนะครับ ไม่ง่ายครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากมากนะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่นะครับ วิดพื้นโอเค ผ่านได้นะครับดึงข้อผ่านได้ ซิทอัพผมคิดว่าถ้าฝึก น่าจะผ่านได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า วิ่ง ต้องฝึกหนักต้องซ้อมหนักเลยเพราะว่า เมื่อกี้นี้ผมก็ว่าก็วิ่ง วิ่งเร็วแล้วยังไม่ยังไม่ยังไม่ผ่านเลยนะครับลองคำนวณดูน่าจะต้องวิ่งประมาณที่เพสสี่นิดๆสิบกว่านาทีนะครับ ส่วนว่ายน้ำไม่ได้ลองเนาะ ในช่วงนี้ก็ถ้าใครอยากจะ ไปสมัครสอบหน่วยซิลก็ ลองฝึกกันดูนะครับผม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ ครับ อายแต่คิวอายคือคือ ไม่เจียมนะ
นะเบื้องหลัง
ต้องมาใกล้ๆไม่งั้นไม่ได้ยิน ไม่เจียมสังขารนะครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สามสิบเก้าครับ
อ๋อยังไหวยังไหวใครว่าใครว่าเป็นลุง
ฮะ
ฮะ ลุงถึงเป็นลุงลุงก็ฟิตอยู่ดีอ่ะฮะ
โอ้นานไม่ได้วิ่ง
เดี๋ยวเอาหน้าเขาหน้าใหม่เขาหน้าใหม่วันนี้ปิดสนามก็เลยวิ่งได้เวลาไม่ดี
ใช่ไหมเออถ้าสนามเปิดอาจจะผ่านแล้วนะเนาะ
ถูกถูกสนามเปิดมัน
อืม
เร็วกว่าแน่นอนเดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้ารอสักพัก
อืม
เดี๋ยวมาเลย อืม
ไปกลับบ้านได้กินน้ำดีกว่า
อ่ะถึงนะครับก่อนกลับบ้าน ไป let's go.